สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับคุณครูเปรี้ยวนะคะในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะวันนี้ครูเปรี้ยวก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะก็จะมีใบงานสร้างสรรค์นะคะมีข้าวสารนะคะสี แล้วก็กาวค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆหยิบใบงานสร้างสรรค์ของเด็กๆขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้านี้พร้อมๆกับคุณครูเปรี้ยวเลยนะคะ นี่เลยค่ะนี่หน้านี้เด็กๆลองดูซิเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพจานข้าวนั่นเองนะคะซึ่งจะมีจานแล้วก็มีข้าวด้วยนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนี่นำเมล็ดข้าวค่ะมาติดตรงที่ข้าวนี้แล้วก็ตรงที่จานค่ะให้เด็กๆใช้สีระบายสีให้สวยงามค่ะอย่างนี่เลยสี ข้าวของเด็กๆนะคะเด็กๆจะใช้นี่สีที่เด็กๆผสมมาก็ได้นะคะข้าวที่เป็นสีสีหรือบางคนไม่มีก็สามารถใช้ข้าวสารเปล่าๆได้นะคะนำนำข้าวสารเป็นเม็ดๆนะคะมาติดติดติดตรงนี้ให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะถ้าเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะของครูเปรี้ยวเนี่ยครูเปรี้ยวจะใช้ข้าวสารธรรมดาเลยที่ไม่การไม่ผ่านการผสมสีใดๆนะคะจะเป็นสีขาวนะคะแต่ของเด็กๆอาจจะเป็นสีแดงสีเขียวหรือว่าสีเหลืองก็ได้นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆเห็นไหมคะครูเปรี้ยวระบายสีถ้วยจานของครูเปรี้ยวด้วยหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ตรงด้านบนค่ะให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองให้ ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะว่าวันหน้าเนี่ยเราจะนำกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ